พื้นฐาน พื้นฐานนี้น่าจะโอ้โห พี่ว่าแยกอีกน่าจะมีประมาณสิบอันมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ดูนะแค่พื้นฐานอันเดียวนะเดี๋ยวเอาอันแรกก่อน พื้นฐานอันแรกที่ต้องรู้คือเราต้องรู้จักตรีโกณที่เรียนมีกี่ค่านะ สามหรือหก หกค่าหกค่าครับต้องรู้จักตรีโกณทั้งหกค่า ตรีโกณทั้งหกค่าว่ามีใครบ้าง ซึ่งตรีโกณที่เราเรียนเนี่ยมันจะเรียนเกี่ยวกับการวัดความยาวของสามเหลี่ยมอะไรนะ มุมฉากมุมฉากเราจะเรียนเกี่ยวกับการวัดความยาวนะของสามเหลี่ยมมุมฉากอ่ะเราวาดสามเหลี่ยมไปด้วยรูปหนึ่ง เรียนเกี่ยวกับการวัดความยาวของสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็พี่สมมุติว่าให้มุม A เป็นมุมที่เราสนใจตรงนี้แล้วกันนะมุม A มุม A เป็นมุมที่เราสนใจ พี่ว่าเราน่าจะคุ้นกันหมดแล้ว ใช่ไหม ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม A คือด้านนี้เขาเรียกว่าด้านอะไรนะ
ประกอบ
เอ่อเอ่อด้านข้ามปะใช่ไหมตรงข้ามมุม A คือมุมที่เราสนใจแสดงว่าด้านที่ตรงข้ามมุม A เขาเรียกว่าด้านข้าม ด้านอะไรนะ ด้านข้ามด้านข้ามพี่ย่อเป็นขอไข่แล้วก็จุดอย่างนี้นะ อันนี้คือเรียกว่าด้านข้ามเพราะว่ามันตรงข้ามกับมุมที่เราสนใจทันไหม ชื่อว่าด้านข้ามขอไข่เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูด้วยขอไข่นี้ย่อมาจากข้าม ก็คือตรงข้ามกับมุมที่เราสนใจ ทีนี้มันจะมีด้านตรงนี้ที่พี่ขีดถูกมันตรงข้ามกับมุมอะไรนะ มุมฉากเขาจะเรียกว่าด้านฉาก จะย่อเป็นฉอชิง แล้วก็จุดเรียกว่าด้านฉากที่เป็นด้านฉากเพราะว่ามันตรงข้ามกับใครนะมุมฉากแค่นี้เลยด้านฉาก แล้วก็สุดท้ายมันด้านเนี้ยมันจะชิดมุมที่เราสนใจเขาเรียกว่าด้านชิดเห็นไหมมันจะอยู่ชิดกับมุมที่เราสนใจชื่อว่าด้านชิด ก็ย่อเป็นชอช้าง อีกรอบนะมันอยู่ชิดกับมุมที่เราทำไมนะ เราสนใจก็ชื่อว่าด้านชิด เริ่มมานะ ไซน์เราท่องว่าไงไซน์ A ไซน์ A เอ่อ อะไรนะข้ามฉากก็คือเป็นด้านข้ามความยาวด้านข้ามหารด้วยความยาวด้านฉาก เขาเรียกว่าข้ามฉาก เขียนนี้นะเราจดไปตามพี่ได้เลยข้ามฉาก ข้ามฉากอย่างนี้นะข้ามฉากด้านข้ามหารด้วยด้านฉากข้ามฉาก เอ่อคอสท่องว่ายังไงนะ ชิดฉาก ก็คือมีด้านชิดแล้วก็หารด้วยด้านฉากใช่ไหมเราก็ท่องว่าชิดฉาก แล้วก็แทนท่องว่ายังไงนะ เออก็จะเป็นด้านข้ามหารด้วยด้านชิดใช่ไหมเขาเรียกว่าข้ามชิด ด้านข้ามหารด้วยด้านชิดเขาเรียกว่าข้ามชิด จดเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อน นี่ต้องท่องนะก่อนนอนนะ เออจะได้จำได้จะได้จำได้ ข้ามฉากชิดฉากแล้วก็ข้ามชิด แล้วก็ อันดับถัดมาที่ต้องรู้จักคือตรีโกณมันมีกี่ค่านะที่พี่บอกที่เราเรียนหกหรือสาม ขาดอีกสาม อีกสามอันนี้มาจากเป็นส่วนกลับเออเขาเรียกว่าส่วนกลับส่วนกลับ ส่วนกลับนะ เราต้องจำส่วนกลับให้ได้ด้วย ไซน์นี่เป็นส่วนกลับของใครนะ โคเซกเออเออเราเขียนมานะโคเซกโคเซก ส่วนกลับก็คือการสลับเศษส่วนแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปอธิบายให้ดูในโจทย์เลย แล้วส่วนกลับของคอสชื่อว่าเซก แล้วก็ส่วนกลับของแทนชื่อว่าคอตชื่อว่าคอตคำว่าส่วนกลับคือเอาคำตอบมาสลับเศษส่วนแต่พี่ทำให้ดูนะ คือคอต ทีนี้เวลาเราท่องก็ท่องว่าไซน์คอสแทนแล้วก็โคเซกเซกคอตแบบนี้เลยไซน์คอสแทนโคเซกเซกคอตประมาณนี้เลย ทำโจทย์กันไป น่าจะ น่าจะทำได้ แป๊บหนึ่งนะสองข้อสองข้อใช่สองข้อ เรารู้จักตรีโกณทั้งหกค่าแล้วเนาะแล้วก็รู้จักส่วนกลับ เอ่อข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง ใครพอได้แล้วทำได้เลยนะ เลื่อนนะเลื่อนนะ ข้อหนึ่งเขาให้ตรีโกณค่าอะไรมา ค่าไซน์แล้วก็หาค่าที่เหลืออีกห้าค่าทีนี้ถ้าเขาให้มาหนึ่งค่าแล้วอยากได้ค่าอื่นๆให้เราวาดสามเหลี่ยมวิธีการนะวาดอะไรนะ วาดสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าไซน์เซตาเนาะเอามุมเซตาเนี่ยมาวาดสามเหลี่ยม เอาลงสามเหลี่ยมเลย อันนี้ชื่อว่ามุมเซตา จริงๆจะใส่ด้านซ้ายหรือด้านบนก็ได้แล้วแต่คำตอบเท่ากันหมดแต่ว่าถ้าพี่ถนัดก็ชอบใส่ฝั่งซ้าย ไซน์เราท่องว่าไงนะ เออแสดงว่าพี่ค่อยๆไล่นะตรงนี้คือข้าม แสดงว่าเลขสามอ่ะต้องไปลงตำแหน่งข้าม แล้วก็เลขห้าต้องไปลงตำแหน่งฉากเพราะว่าไซน์คือข้ามฉาก ข้ามคือข้ามตรงข้ามมุมที่เราสนใจก็คือฝั่งนี้ทันไหมต้องเป็นเลขอะไรนะ เลขสามเราก็ใส่เลขสาม แล้วก็ด้านล่างก็คือฉากฉากคือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือฝั่งนี้ต้องเป็นเลขห้า ทันนะใส่เลขห้าเข้าไป อีกด้านหนึ่งถ้าไม่คุ้นจะต้องหาจากเอ่อเขาเรียกว่าพีทาโกรัสใช่ไหมสมมุติว่าเอาเอาถ้าข้อแรกสมมุติเราไม่คุ้นนะแต่ถ้าใครจำเลขได้ก็เติมได้เลยนะ สมมุติว่าเราไม่คุ้นว่าเป็นเลขอะไรพี่ให้ชื่อ x ทีนี้มันมันจะมีวิธีการหาความยาวของสามเหลี่ยมมุมฉากถูกต้องไหมเขาจะเอาด้านตรงข้ามมุมฉากอะยกกำลังสอง ใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็เอาไปเท่ากับด้านประกอบมุมฉากก็คือด้านแนวตั้งกับแนวนอนอะเอาด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วบวกกันอันนี้ที่เขาเรียกว่าพีทาโกรัส ก็จะได้สามกำลังสองบวก x กำลังสองแบบนี้ทันไหม แสดงว่าห้ากำลังสองก็ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าแล้วก็สามกำลังสองได้เก้าแล้วก็บวก x กำลังสอง แล้วก็เก้าย้ายไปลบยี่สิบห้าเหลือสิบเท่าไหร่ สิบหก สิบหก ทีนี้พี่สลับฝั่งนะเราก็จะได้ว่า x กำลังสองได้สิบหกก็ไปเติมรูทให้มัน ทีนี้เวลาเติมรูทพี่ขอตอบเฉพาะค่าบวกนะเพราะว่าด้านมันเป็นค่าบวกอย่างเดียว ถูกต้องไหม ได้เท่าไหร่ใครกำลังสองได้สิบหกเติมรูทอะได้สี่แสดงว่า x คือสี่ ทันไหมเพราะว่ารูทสิบหกได้สี่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสามเหลี่ยมที่เราอาจจะต้องจำเพราะว่ามันจะท่องว่าสาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยมันจะมาคู่กัน แล้วเราก็หาตรีโกณอีกห้าค่าได้เลย พี่เขียนค่าไซน์ก่อน เขาให้มาแล้วปะคือ สามส่วนห้า ถัดไปคอสนะพี่ไล่เลยนะไซน์แล้วก็ค่าคอสปะ คอสเราท่องว่าไง เออก็คือชิดฉากใช่ไหมก็สี่ส่วนใคร สี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้า แล้วก็อีกอันหนึ่งคือค่าอะไรนะ ค่าแทนค่าแทน ทีนี้ค่าแทนมันจะเป็น ข้ามชิดใช่ไหมมันจะได้ข้ามชิดก็คือสามส่วนใครนะ สามส่วนสี่ อันนี้หมดยังเหลือเหลืออีกสาม เหลือเหลืออีกสามที่เป็นส่วนกลับนะเขียนเท่านี้ก่อน เวลาเราท่องก็ sin cos tan แล้วก็ cosec sec cot เนาะแสดงว่าส่วนกลับของ sin ก็คือ cosec อ๋อ cosec ทีนี้เวลาเราตอบส่วนกลับนะส่วนกลับคือการสลับเศษส่วนแสดงว่า sin เป็นสามส่วนห้า ถ้า cosec ก็สลับเศษส่วนเป็นห้าส่วนสาม ห้าส่วนสาม ทันไหมส่วนกลับคือการสลับเศษส่วน ก็ตอบห้าส่วนสาม cos เป็นสี่ส่วนห้า ถ้าเกิดว่าส่วนกลับของ cos เอาใหม่นะเราท่องว่า sin cos tan cosec แล้วก็ sec ใช่ไหม sec ถ้าเกิดว่าเราจะหาส่วนกลับของ cos ก็คือ sec sec ก็เอา สี่ส่วนห้ามาสลับเศษส่วนก็กลายเป็นห้าส่วนใคร ห้าส่วนสี่ ห้าส่วนสี่ลักษณะนี้ สุดท้ายส่วนกลับของ tan เราก็ท่องว่า sin cos tan cosec sec แล้วก็ค่า cot อีกอันหนึ่ง ค่า cot นี่เวลาตอบก็คือมันเป็นส่วนกลับของใครนะ ของ tan ก็เอาค่า tan ที่เป็นสามส่วนสี่มาพลิกสลับเศษส่วนเป็นสี่ส่วนสาม แบบนี้เลย ไปข้อสองข้อสองพื้นฐานอันที่สองพี่ขอเรียกว่ามุมที่เราต้องจำแล้วกัน มุมที่เราต้องจำ เออพี่ขอเขียนอย่างนี้เลยมุมที่ต้องจำ อ่ามุมที่ต้องจำหลักๆพี่ว่าเรารู้อยู่แล้วก็คือมุม สามสิบ สี่ห้าแล้วก็ใครนะ หกสิบ มีมุมสามสิบมุมสี่สิบห้าแล้วก็มุมหกสิบ แป๊บหนึ่งนะ พี่เขาขยายช่องก่อนพี่เขียนตัวใหญ่ เอ่อค่าตรีโกณพี่แนะนำให้จำแค่สามค่าเพราะว่าที่ที่ให้จำแค่สามค่าเพราะว่าที่เหลือมันเป็นอะไรนะ เป็นส่วนกลับเราแค่สลับเศษส่วน อันดับแรกคือค่าไซน์ แล้วก็มีค่า cos แล้วก็ tan ขอให้จำสามอันก่อน จริงๆมันจำได้หลายแบบเราจะใช้เป็นเขาใช้มือซ้ายหรือมือขวานะมือซ้ายปะ ใช่ปะใช่ปะใช้มือซ้ายเออใช้มือซ้ายก็ได้แล้วแต่เราถนัดหรือว่าเราจะจำไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นถ้าถ้าพี่นะพี่ชอบแบบจำมากกว่า ถ้าเป็นการจำนะพี่ก็จะจำว่าไซน์เนี่ยยังไงก็ต้องมีส่วนสอง มาถึงพี่เขียนส่วนสองไว้ก่อน ต้องมีส่วนอะไรนะ ส่วนสองแต่ว่าไม่ได้บังคับเรานะ ก็คือเราอาจจะจำแบบพี่หรืออาจจะใช้มือซ้ายก็ได้ได้หมดเลย แต่ว่ามาถึงไซน์ให้เขียนส่วนสอง แล้วก็ด้านบนให้เติมรูทเติมอะไรนะ เติมรูท แล้วไซน์เราจะจำว่ามันจะต้องไล่เลขเป็นหนึ่ง สอง สาม เท่านี้ ก็คือขั้นตอนแรกส่วนสองส่วนสองส่วนสองแล้วก็เติมรูทแล้วก็ไล่เป็นใครได้นะ หนึ่ง สอง สาม รูทหนึ่งก็คือหนึ่งแสดงว่าก้อนแรกก็คือหนึ่งส่วนสองลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นไซน์สามสิบองศาตอบหนึ่งส่วนสองไซน์สี่สิบห้าองศาตอบรูทสองส่วนสองไซน์หกสิบองศาตอบรูทสามส่วนสองเดี๋ยวพอทำโจทย์ไปเรื่อยก็จำได้เอง คอสก็เหมือนกันคอสต้องใส่ส่วนอะไรก่อน ส่วนสองเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด แล้วก็ตัวเศษเติมรูทเติมรูทเติมรูท แต่ว่าคอสจะส่วนทาง คือค่าไซน์อ่ะพอเติมรูทแล้วเราใส่อะไรนะ หนึ่ง สอง สามคอสจะสาม สอง หนึ่ง จะส่วนทาง คอสต้องใส่ใครนะ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง รูทหนึ่งก็คือหนึ่งแสดงว่าก้อนสุดท้ายคือหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นถ้าเราหาคอสสามสิบองศาก็ตอบรูทสามส่วนสอง คอสสี่สิบห้าองศาก็รูทสองส่วนสองคอสหกสิบองศาก็ได้หนึ่งส่วนสอง สุดท้ายคือค่าอะไร ค่าแทน แทนมันคือใครส่วนใครนะ เออเออต้องอันนี้ต้องจำนะแทนคือไซน์ส่วนคอส แทนคือไซน์ส่วนคอส ทีนี้เวลาพี่จำค่าแทน คือค่าแทนอ่ะมันจะต้องอยู่ในรูปเศษส่วนเหมือนไซน์กับคอสพี่ก็เลยใส่ที่เป็นตัวแบ่งเศษส่วนลักษณะนี้ แต่ว่าค่าแทนจะต้องเติมรูททั้งบนทั้งล่างก็เลยเป็นรูทก้อนใหญ่ อันนี้ที่พี่จำนะเป็นรูทก้อนใหญ่ แทนมันคือใครส่วนใครนะ ไซน์ส่วนคอสแล้วเวลาเราเติมค่าไซน์อ่ะด้านบนเราจะไล่เลขหนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นแทนมันคือไซน์ส่วนคอสแสดงว่าด้านบนเป็นค่าไซน์พี่ก็จะไล่เลขหนึ่ง สอง สามเหมือนกัน ทันเนาะแต่ว่าด้านล่างมันเป็นค่า cos แสดงว่าด้านล่างของ tan ก็ต้องเป็นค่า cos แล้วค่า cos เวลาไล่เลขอ่ะมันจะไล่สาม สอง หนึ่งเราก็ใส่สาม สอง หนึ่งมันก็จะได้ไซน์ส่วน cos ที่เป็นค่า tan ก้อนแรก root แจกได้ใช่ไหมมันหารกันอะ root หนึ่งก็ได้หนึ่งแต่ว่า root สามก็ต้องเก็บไว้มันก็เลยได้หนึ่งส่วนใครนะหนึ่งส่วน root สามแต่ว่าก้อนที่สองถ้าสังเกตว่าถึงแม้เราแจก root เข้ามามันเป็น root สองส่วน root สองมันก็ตัดกันเหลือหนึ่งก้อนสามตัวส่วนนะไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะว่าส่วนด้วยหนึ่งก็ได้ตัวเดิมมาก็ได้ root อะไร root สามเท่านี้เลย